สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หยุดมองไม่ได้ป๊อกภาพนี้แห่โฟกัสที่รอยสักเต็มหลัง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆแถมยังเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายๆคนสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวมาร์กี้ ราศรีบาเล็นชิเอก้าจิราธิวัฒน์กับสามีหนุ่มป๊อก ภัสสกรณ์ จิราธิวัฒน์และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนได้มีโซ่ทองคล้องใจสุดน่ารักอย่างน้องแฝดมิก้ามิยาและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านของหนุ่มป๊อกนั้นชื่นชอบในเรื่องของการสักเป็นอย่างมากซึ่งรอยสักแต่ละลายนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายอย่างภาพที่สาวมาร์กี้นั้นได้โพสต์ลงอินสตาแกรมข้างๆเป็นหนุ่มป๊อกนั่งถอดเสื้ออยู่ทั้งคู่หันหน้าเข้าทะเลทั้งนี้แผ่นหลังของหนุ่มป๊อกนั้นเต็มไปด้วยรอยสักและรอยสักที่เห็นเด่นๆอยู่ที่หลังคือรูปของคุณแม่อาภัสราหงสกุลสมัยที่ประกวดนางงามนั่นเองครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ